ทุกคนดู แม่ดุพี่ด้าไงคะทุกคนดู ของพี่ด้าเมื่อกี้นางกระโดดใส่บุ๋มบิ๋มใช่ไหมคะ พี่ด้ารู้นะคะ ทุกคนแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่านะลูกนะนะนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ว่า นะ นะ พี่ด้าตกใจค่ะบุ๋มบิ๋มกระโดดเข้ามาหอมพี่ด้าค่ะทุกคนพี่ด้าตกใจเหรอลูกเหรอเหรอ โอ้ไม่ดุไม่ดุไม่ดุนะ นางกลัวแม่ดุไงคะทุกคนนางเหมือนสำนึกผิดนะคะทุกคน เขาสำนึกผิดมากเลย นะ โอ้ที่ดังโอ้เดี๋ยวให้พี่บุ๋มบิ๋มหอมเลยถ่ายโทษนะบุ๋มบิ๋มมานี่ลูกนะ ให้พี่บุ๋มบิ๋มไม่ให้บุ๋มบิ๋มลุกขึ้นมาอ่ะ หอมเลยอ่ะบุ๋มบิ๋มหอมหอมทางนู้นไปหอมทางนู้นไม่เป็นไรลูกหอม หอมลูกหอมเลยเร็วๆกลัวบุ๋มบิ๋มกลัวพี่ด้าเลยค่ะทุกคนบิ๋มหอมมา หอม อ่ะไม่เป็นไรลูกนี่มืออยู่นี่ อ่ะหอม อ่ะบิ๋มหอม หอมลูก หอมลูกบิ๋ม หอม <laughs> โอ้ย ห่วงตัวค่ะทุกคนเห็นไหม